ก็ไม่เรื่องสวัสดีครับวันนี้อยู่กับแม่ครับ ไม่อยู่กับแม่ดูอะโวคาโดโม แล้วก็อะโวคาโดโม ก็อะโวคาโด
หรอ
ไม่ใช่ กินเท่าไหร่ไม่ใช่
อืมคือว่าครั้งแรกเนี่ย
แค่ก็เจ๊ แค่ก็เจ๊
คือคือเขาขับผมคือเขางานเหรอ
อืม
เออ คุณหมงจ้าหมงจ้าหมงงก็ก็มาแค่ที่ห้องนี้
บ้าขาเลย มันค่อยมีมึงเนาะจ่อยบุญยากก็ มันค่อยบุญยากก็เจ๊ โอ้อะโวคาโดตาย ต้นที่ต้นที่แบบ ต้นที่โตนี่ก็โตโต ไม่ได้ใส่ปุ๋ยนี่แหละครับ ไม่มีคนดูแลเนาะ ไม่ค่อยเป็นกันนะ เนี่ย มาให้ดูซูมไปแล้วกันนะข้างล่างก็นี่ครับนี่ ก็มีอยู่ สวยก็แต่เยอะเหมือนกันนะครับอย่างต้นนี้ก็โตหน่อยเนี่ยอ่ะ นะครับ อันนี้ก็ต้นนี้ก็แบบไม่ค่อยโตเท่าไหร่ ก็ตายกับอยู่นี่ก็เกือบเกือบนะครับแต่ไม่ไม่ตายนะ คือไม่ได้ตายแต่ตายก็มีบางต้นนะครับ เพียงแต่ว่ามันไม่โตนะครับแล้วก็ใบมัน เนี่ยใบร่วงประมาณนี้เนี่ย ผมไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรนะครับเนี่ย ไม่มีใครดูแลไงเขาไม่ค่อยเป็นกันอะ ตาย เหลือแต่กิ่งเนี่ย ไม่มีใบเลยใบกำลังงอกนี่ น้ำไม่มี ถ้าปล่อยน้ำตอนเย็นครับนี่ นี่กำลังแตกใบ พวกนี้ก็ตายโอตายเยอะเหมือนกันนะครับตายหลายต้นเหมือนกันนะนี่ ตอนแรกนี่ไม่ไม่ได้พรวนดินอย่างนี้ไว้นะครับ เพราะมันน่าจะเป็นที่ดินนี่แหละ ครับ ข้างล่างก็ ตัวนี้ก็ดีอยู่ ตัวนี้ก็โอเคอยู่ครับนี่ โตอยู่ อย่างอย่างตัวนี้วันนี้คือแบบนี่ มันจะสวยก็ไม่สวยนะครับบางต้น อย่างพวกนี้ก็ พวกนี้ก็โตอยู่อันต้นต้นที่เป็นพวงไม่ใช่นะ ตัวนี้ก็ไม่ค่อยไหวนะตัวนี้นี่ ไม่ค่อยได้กลับมาดูเลยครับ มันชอบโอ้ อย่างต้นนี้นี่เนี่ย มันประมาณนี้เนี่ย ต้นที่ดีก็ดี รอดไหมเนี่ย จะรอดบ่น้อนี่ ส่วนใหญ่พันธุ์นี้นี่จะจะดีนะครับพันธุ์นี้ นี่เนี่ยพันธุ์นี้พันธุ์นี้ พันธุ์ที่เนี่ย แต่พันธุ์เนี้ย ไม่รู้พันธุ์อะไรนะ พันธุ์เดียวกันหรือเปล่าเนี่ย จะโตดี นะครับ เพราะว่าที่ปลูกไว้นี่มีหลายพันธุ์มากครับ พันธุ์อะไรเยอะพันธุ์เฮกพันธุ์เลย เยอะไปหมดครับผมจำไม่ได้ครับ จำไม่ได้ว่ามีพันธุ์อะไรบ้างครับ อย่างต้นนี้ก็สวยดี ก็โอเคอะนะ เฮ้ยตาย ตายเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ตายเยอะเหมือนกัน นอนหลับก็จะได้เงินหมื่น โซ่ หมื่นหมื่น เอามังคุด มังคุดโอ้โหตาย อะไรเนี่ยมังคุด ข้างในสองสามต้นครับ วันนี้ขออนุญาตไม่เทไม่ถ่ายเห็นหน้านะครับหน้าผมโทรมมาก เมื่อคืนนอนไม่หลับเลยไปทำลำงานมาเนี่ย มะม่วงนี่ นอนตื่นก็จะได้ อ้าว รอดมันเดียว รอด นี่ โอ้ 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 ไปแล้ว ไปแล้ว ยังพอ ก็โอเคอยู่โตดู นะ เฮ้ย สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกๆคนนะครับ ที่เข้ามาชมกันนะครับ อาฟื้ <laughs> ทุ่งนสักหน่อยเลย
Dan don ni ga ni ga order. Aklam e.